ดีครับวันนี้นะครับพบกับผมเช่นเคยนะครับนัทศูนย์รวมรถบ้านรามอินทราซอยห้านะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับนัทจะพาชมนะครับเป็นรถ New MG ZS นะครับ เจ้าคันนี้นะครับเป็นตัวท็อปเลยนะครับที่ผมนำมารีวิวนะครับ หนึ่งจุดห้า X Plus นะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด แท้นะครับรถใหม่ป้ายแดงนะครับรุ่นนี้ออกห้างมาถึง เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับตอนนี้นะครับเราขายเพียงนะครับจัดโปรโมชั่นราคาพิเศษอยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ซึ่งนะครับซื้อเจ้าคันนี้ไปนะครับลูกค้าประหยัดเงินจากรถใหม่ป้ายแดงนะครับไปถึง สองแสนสองหมื่น บาทเลยนะครับสำหรับโปรโมชั่นนะครับของคันนี้นะครับลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับจัดเต็มออกรถศูนย์บาทได้เลยนะครับดอกเบี้ยถูกเริ่มต้นที่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนานถึง สี่ ปีนะครับจัดไฟแนนซ์ได้ทุกอาชีพนะครับออกง่ายไม่ต้องมีคนค้ำเลยนะครับรถนะครับของเรานะครับได้คัดสรรนะครับเป็นรถยนต์นะครับเกรด A นะครับมีใบการันตีจากบริษัทตรวจสภาพรถยนต์วันดูคานะครับ Inspection การันตีไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำมาแน่นอนนะครับสำหรับคันนี้นะครับตัวรถเป็นสีขาวมุกนะครับเลขไมล์อยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งพัน กิโลเมตรนะครับตัวท็อปสุดนะครับหลังคาซันรูฟนะครับตัวนี้เกียร์ออโต้แปดสปีดนะครับตัวใหม่เลยนะครับโฉมนี้นะครับ สำหรับโฉมนี้นะครับเป็นตัว new เลยนะครับ ทั้งนะครับเปลี่ยนหมดเลยนะครับทั้งรูปลักษณ์ภายนอกนะครับทั้งระบบเกียร์นะครับเดี๋ยวนัทจะพาชมนะครับออปชันนะครับว่า โฉมนะครับสองศูนย์สองหนึ่งนะครับ MG ZS นะครับตัวท็อปสุดนะครับมีออปชันอะไรมาบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาชมกันเลยครับ สำหรับโฉม สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับกระจังหน้าจะเป็นตัวดีไซน์ใหม่นะครับมาพร้อมโลโก้ เอ็ม จี นะครับแบบโครเมียมนะครับพร้อมเลนส์กล้องนะครับสามร้อยหกสิบวิวนะครับตัวนี้จะเป็นกล้องนะครับรอบทิศทางนะครับ ระบบไฟหน้านะครับที่ได้มานะครับเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับมาพร้อมไฟส่องสว่างตอนกลางวันนะครับแบบ แอล อี ดี นะครับและไฟเลี้ยวนะครับ ด้านล่างตกแต่งด้วยไฟตัดหมอกนะครับปริ้นกันชนด้านหน้านะครับ สี two-tone นะครับสีดำตัดด้วยสีบรอนซ์เงินนะครับส่วนกระจังหน้าสีตัวรถนะครับตกแต่งด้วยสีเงินนะครับ กันชนหน้าสีเดียวกันกับตัวรถนะครับเป็นสีขาวมุกนะครับ ถัดมานะครับด้านข้างนะครับกระจกมองข้างนะครับสีเดียวกันกับตัวรถนะครับมาพร้อมไฟเลี้ยวนะครับและเลนส์กล้องสามร้อยหกสิบวิวนะครับตรงกระจกมองข้างนะครับ กระจกมองข้างนะครับสามารถปรับไฟฟ้าและพับเก็บแบบไฟฟ้านะครับตัวนี้นะครับ ซุ้มล้อนะครับตกแต่งด้วยคิ้วนะครับสีดำนะครับ ล้อแม็กอัลลอยสี two-tone ขนาดสิบเจ็ดนิ้วนะครับตัวท็อปนะครับแม็กสิบเจ็ดนิ้วนะครับมาพร้อมยางนะครับสเปคนะครับ สองหนึ่งห้า ห้าห้า อาร์ สิบเจ็ด นะครับยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด แท้นะครับ ส่วนระบบเบรกนะครับคันนี้นะครับเป็นดิสเบรกทั้งสี่ล้อนะครับระบบเบรก เอ บี เอส นะครับ ถัดมานะครับด้านข้างนะครับตรงประตูนะครับตกแต่งด้วยคิ้วกันศาสตร์นะครับตรงรุ่นเรียบร้อยนะครับ มือเปิดนะครับตกแต่งด้วยโครเมียมนะครับ ประตูคู่หน้านะครับมาพร้อมปุ่มกดนะครับลูกค้าสามารถปลดล็อกล็อกรถนะครับ ที่มือเปิดประตูได้เลยนะครับสะดวกสบายนะครับ ด้านบนก็จะมีราวหลังคานะครับสีเงินนะครับ หลังคาซันรูฟนะครับตัวนี้ ตัวท็อปสุดเลยนะครับ หนึ่งจุดห้า X Plus นะครับ สำหรับโฉมนี้นะครับดีไซน์ภายนอกนะครับรูปลักษณ์นะครับสวยงามนะครับเรียบหรูดูดีนะครับ ถัดมานะครับด้านท้ายนะครับระบบไฟท้ายนะครับเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะครับมาพร้อมโลโก้ เอ็ม จี แบบโครเมียมนะครับด้านหลังนะครับ เซ็นเซอร์นะครับกะระยะขณะถอยนะครับสามตำแหน่งพร้อมกล้องนะครับสามร้อยหกสิบวิวนะครับ ตกแต่งด้วยนะครับกันชนหลังนะครับตกแต่งด้วยสเกิร์ตนะครับสี two-tone นะครับปลายท่อนะครับตกแต่งด้วยโครเมียมนะครับ ไฟตัดหมอกหลังมีนะครับตัวนี้นะครับ ด้านท้ายนะครับมาพร้อมโลโก้นะครับ แซด เอส นะครับ iSmart นะครับตัวนี้รองรับระบบ iSmart นะครับ ภายนอกนะครับก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปชมนะครับด้านในตัวรถกันต่อนะครับว่า เอ็ม จี หนึ่งจุดห้า เอ็กซ์ ตัวท็อปนะครับ หนึ่งจุดห้า X Plus คันนี้นะครับ สำหรับโฉมปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับมีออปชันอะไรมาเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ ต่อกันเลยนะครับด้านภายในห้องโดยสารนะครับเบาะคันนี้จะเป็นเบาะสี two-tone นะครับหนังสังเคราะห์นะครับสีน้ำตาลตัดขอบด้วยสีดำนะครับหลังคาซันรูฟนะครับเปิดปิดด้วยไฟฟ้านะครับ เบาะคนขับนะครับสามารถปรับนะครับด้วยไฟฟ้านะครับ ภายในห้องโดยสารนะครับใหม่มากนะครับคันนี้ไมล์ สามหมื่นหนึ่งพัน กิโลเมตรนะครับรถนะครับคันนี้ยังมี warranty ศูนย์ของ เอ็ม จี นะครับสี่ปีหรือว่า หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลเมตรนะครับลูกค้าท่านใดซื้อไปนะครับสามารถนำรถ service ศูนย์ต่อได้เลยนะครับ หลังคาซันรูฟนะครับขนาดใหญ่นะครับ พวงมาลัยนะครับหุ้มด้วยหนังนะครับมาพร้อม multifunction นะครับระบบสั่งการด้วยเสียงนะครับลูกค้าสามารถ รับสายโทรศัพท์นะครับวางสายโทรศัพท์นะครับเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ ต่างๆนะครับได้ตรงพวงมาลัยเลยนะครับด้าน ระบบความปลอดภัยนะครับคันนี้นะครับแอร์แบ็กมีทั้งหมดหกใบนะครับ เครื่องเล่นนะครับขนาดแปดนิ้วนะครับมาพร้อมนะครับ ระบบรองรับ Android Auto นะครับ Apple CarPlay นะครับตัวนี้ระบบแอร์นะครับยังเป็นแอร์ตัวปรับนะครับแบบ manual นะครับ เกียร์อัตโนมัติแปด speed นะครับคอนโซลเกียร์ตกแต่งด้วย Kevlar นะครับ กุญแจรีโมทนะครับมาพร้อมนะครับปุ่มกด Start Engine นะครับตรงนี้เลยนะครับหน้าจอนะครับแสดงผลนะครับแบบ เอ็ม ไอ ดี นะครับเลขไมล์นะครับ สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสอง กิโลเมตรนะครับไมล์แท้นะครับไม่มีกอนะครับ ออปชันด้านในนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ ถัดมานะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านห้องเครื่องกันต่อนะครับสำหรับคันนี้นะครับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ซีซีนะครับเครื่องยนต์เบนซินสี่สูบนะครับรหัสเครื่อง หนึ่งห้า เอส สี่ ซี นะครับ ตัวนี้นะครับระบบเชื้อเพลิงนะครับรองรับนะครับระบบ อี แปดห้า นะครับความจุถังน้ำมันที่ สี่สิบแปด ลิตรนะครับ สภาพห้องเครื่องนะครับใหม่นะครับตัวถังเดิมนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับซื้อไปนะครับสามารถนำรถเข้า service ศูนย์ เอ็ม จี ต่อได้เลยนะครับเพราะคันนี้นะครับประกันศูนย์ยังเหลือเยอะนะครับ ซื้อไปนะครับเหมือนได้รถใหม่ป้ายแดงนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจรถคันนี้นะครับสามารถนัดดูรถนะครับหรือมาทดลองขับกับเรานะครับได้ที่ตลาดรถกลางคืนศูนย์รวมรถบ้านรามอินทราซอยห้านะครับหรือโทรเข้ามานะครับที่เบอร์ทีมงานนะครับใต้คลิปด้านล่างเลยนะครับก่อนจากกันไปนะครับนัดฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อลูกค้าจะได้ไม่พลาดรีวิวรถสวยๆนะครับของทางโชว์รูมเรานะครับและติดตามนัดได้ใน อี พี หน้านะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ